สวัสดีครับท่านนะฮะ ช่วงนี้ผมจะเร่งทำเรื่องออฟแมวโดยเฉพาะออฟไฟออฟธาตุนะครับที่เมือง Izlude เยอะหน่อยเพราะว่าตัวละครผมค่อนข้างจะล้าหลังชาวบ้านชาวช่องเขาพอสมควรโดยเฉพาะเรื่องออฟธาตุนะฮะสำเร็จไปแค่ชิ้นเดียวครับเดี๋ยววันนี้จะมาดูนะฮะมีเตรียมเอาไว้อยู่ประมาณสองร้อยกว่าชิ้นนะครับสองร้อยแปดสิบสองชิ้นดูซิว่ามันจะขึ้นเป็นเลเวลเท่าไหร่ให้ครับสองร้อยกว่าชิ้นนี่คือเป็น base ที่เตรียมไว้นะครับอาจจะมีใส่เพิ่มอีกร้อยหนึ่งให้มันเป็นสามร้อยกว่าก็เดี๋ยวมาลองดูกันครับผมมาทำออฟไฟประดับที่เมือง Izlude นะฮะของเดิมเนี่ยสามช่องผมเป็นเลเวลหก สองช่องเลเวลห้าช่องหนึ่งนะครับตอนนี้หินมีทั้งหมดสองร้อยแปดสิบสามชิ้นเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะขยับขึ้นเป็นเลเวลอะไรให้บ้างนะฮะแรกไม่ขยับเลยครับทีที่สองก็ยังไม่ครับความโหดร้ายของมันดูความโหดร้ายและโหดเหี้ยมของเกมนี้ฮะไม่เคยขึ้นอะไรให้ง่ายๆอยู่แล้วครับลองเปลี่ยน channel ดูนะครับผมก็เป็นสูตรที่ไม่รู้ว่าได้ผลหรือไม่ได้ผลเนาะแต่ว่าช่วยเรื่องทางใจฮะเป็นการช่วยเรื่องทางใจนะครับเปลี่ยน channel อีกกดรัวๆไม่ได้นับแล้วนะครับไม่ขึ้นให้เลยฮะโหดมากครับพอจะมีแววขยับกับเขาบ้างนะครับไม่ขยับครับไม่ยอมขึ้นก้าวให้ฮะขอเปลี่ยน channel อีกทีครับขอซื้อเตรียมเพิ่มเอาไว้เลยนะฮะสักร้อยชิ้นก็อันนี้เจ็ดร้อยนะฮะอ่ะไม่พออีกร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบชิ้นกับห้าร้อยสี่สิบอ้าวไม่พอครับกลายเป็นต้องซื้อของแพงไปเรื่อยๆนะฮะผมสองร้อยสิบ สองร้อยสิบก็อีกสี่ร้อยเก้าสิบใช่ไหมผมไม่น่าจะตกเลขเนาะเจ็ดร้อยชิ้นแล้วก็แร่เลเวล สามพันสองร้อย ชิ้นมาหลอมอีกร้อยก้อนนะฮะมาดูกันครับเกือบเกือบสี่ร้อยชิ้นนะฮะวันนี้ดูสิมันจะขึ้นเลเวลไหนให้ผมนี่ได้เพิ่มมาอีกร้อยก้อนแล้วนะครับโหดมากทำไมมันโหดร้ายขนาดนี้โอ้โหแค่เลเวลเก้ายังไม่ขึ้นให้เลยอะครับเนี่ยฮะไม่ขึ้นให้เลยครับคริสตัลผมจะพอไหมว่าอีกร้อยหนึ่งฮะ เกือบเกือบห้าร้อยชิ้นแล้วนะครับวันนี้อยากจะเอาให้ได้ครับลืมไป stamina ไม่พอฮะต้องคั่นเวลาด้วยการไปตีมอนเช่นเดิมตัวไหนขนาดใหญ่วะโอเคไปตัวนี้แล้วกันฮะเดี๋ยวขอไปละลาย ละลายอะไรอะ <laughs> ละลายโอดินสักครู่นะครับ
Okay.
สี่ห้าร้อยก้อนจากหกหกห้ายังไม่ขึ้นสิบเลยสักช่องนะครับผม rate ของเกมนี้นี่มันขยับขึ้นให้แบบยากจนเอาจริงๆบางทีก็ไม่เข้าใจนะว่าแบบ จะยากไปไหนลืมเปลี่ยนประดับนะครับเมื่อกี้เอาประดับเอ่อสลับเป็นประดับที่จะตีออฟแวล damage มันก็เลยหายฮะเดี๋ยวรบกวนรอกันสักพักนะครับผมต้องให้ค่า stamina ขึ้นมาประมาณ หนึ่งพัน ก่อนนะครับผมถึงจะหลอมของไปตีต่อได้
Okay.
แล้วก็กดให้มันวิ่งตีทั่ว map อยู่นะครับน่าจะประมาณสิบนาทีได้จะสี่ร้อยแล้วนะครับเป้าหมายวันนี้คือทำให้มันเป็นเลเวลสิบครบทั้งสามช่องนะฮะถ้าหินเหลือก็อาจจะรีให้มันตรงค่าครับแต่ดูนะตอนนี้นี่ไม่รู้เหมือนกันครับว่าหินจะเหลือหรือเปล่ามันขึ้นให้ยากเหลือเกินนะเก้าแปดเก้านะครับก็มีโอกาสฮะไม่ถึงกับไม่มีลุ้นก็มีโอกาสอยู่อยู่ที่ว่าเกมมันจะกรุณาให้ผมยากง่ายขนาดไหนแล้วแหละ จริงๆเราควรไปทำ quest แบบส่งอายุมันเพิ่มไหมเขาเรียกว่าอะไรนะทำ quest ส่ง gift ส่งของขวัญมันเพิ่มไหมไม่ได้ตั้ง pass นะครับก็กดจอยเข้ามาได้เลยฮะใครจะมาช่วยผมผ่านโอดินไวๆก็ยินดีครับผมแต่ว่าจะเอา stamina ถึงแค่ หนึ่งพัน เท่านั้นนะฮะตอนนี้เหลือประมาณสามร้อยกว่าตีสักประมาณร้อยตัวจะ on ทันไหมอาร์ฟีนสองร้อยกว่าครับผมอย่าว่าแต่แค่แบบสิบสามแถวนะฮะเกมนี้ทำอะไรก็เหนื่อยฮะมีอันไหนไม่เหนื่อยบอกผมทีเหนื่อยทุกอันนะฮะวันนี้เริ่มต้นจากเท่าไหร่อ่ะประมาณห้าล้านคริสตัลได้มั้งอันนี้เหลืออยู่แค่หกแสนกว่าแล้วครับนะวันนี้มีประมาณ สี่ห้า ล้านคริสตัลเนาะก็เนี่ยครับซื้อของซื้ออะไรเฉพาะมาทำออฟแมวก็แทบจะหมดแล้วฮะยังไม่รู้เลยครับว่าจะได้เลเวลสิบและจะได้ตรงค่า stat ด้วยหรือเปล่านะฮะโอเค ได้แล้วได้แล้วนะครับขออนุญาตออกตี้ก่อนนะครับในคลิปเวลาฟาร์มก็เปิด buff เอาไว้ได้ครับไม่มีอะไรเสียหายแล้วก็ไอ้พวก skill buff ทั้งหลายแหล่มันทำให้เราตีแรงขึ้นนะครับมาหวดกันต่อฮะหลังจากผลาญ stamina ไปแล้วก็หลอมของมาเพิ่มแล้วนะครับเซตนี้น่าจะเป็นเซตสุดท้ายครับเพราะว่าคริสตัลก็หมด stamina ก็แทบจะหมดแล้วฮะลืมเปลี่ยนของนะครับมาดูกันครับอีกหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าชิ้นนะฮะเก้าแปดเก้านะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าชิ้นมันจะขึ้นเลเวลสิบให้ผมสักช่องไหม
Okay.
โอ้โห ความโหดเหี้ยม ความโหดเหี้ยมนี้ อ่ะได้สิบมาช่องหนึ่งแล้วครับ อืมเหลืออีกแค่สิบเอ็ดทีครับสิบเอ็ดทีช่องนี้มันจะไม่ให้เลเวลสิบผมจริงๆเหรอ โอ้โห ไม่ขยับเลยฮะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ ความโหดร้ายของเกมนี้ ไม่ขึ้นสิบให้เลยครับ สามทีเท่านั้นฮะ สาม สอง ทีสุดท้าย หนึ่ง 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 โอ้โห ร้อยกว่าชิ้นครับ ขึ้นให้เลเวลเดียวฮะ ร้อยกว่าชิ้นนะครับ อันนี้พูดถึงแค่ล่าสุดนะฮะ ร้อยกว่าชิ้นขึ้นให้แค่เลเวลเดียวครับ ก็วันนี้ใช้ไปทั้งหมดเกือบเกือบห้าร้อยชิ้นนะครับ ไม่ได้ฮะ ขึ้นเลเวลสิบไม่ได้ครับ ใครที่สอบถามกันมาว่าทำออฟธาตุสิบ สิบ สิบเนี่ยชิ้นหนึ่งใช้ปะใช้หินประมาณกี่ก้อนนะครับ ผมบอกเลยฮะ เจ็ดแปดร้อยก้อนเนี่ยถือว่าปกติมากนะครับ ไม่ง่ายจริงครับ ก็วันนี้ไม่สำเร็จครับ ได้สิบมาช่องหนึ่งแต่ว่าก็ยังไม่ตรง stat นะครับผมอีกสองช่องได้เลเวลแปดเลเวลเก้าก็ได้ไฟ แต่ว่าเท่านั้นแหละครับ เพราะว่าผมจะทำให้มันเต็มเลเวลสิบเพื่อไอ้เรื่องปลดเอ่อ Awakening ด้วยนะครับผม วันนี้ไม่ประสบความสำเร็จครับ หมดทรัพยากรไปตีคร่าวๆนะครับ ประมาณ ห้า ล้านคริสตัลได้ฮะ อาจจะมีบวกลบนิดๆหน่อยๆนะครับผมใช้ไปประมาณเกือบๆห้าร้อยก้อนฮะ เจ็บปวดรวดร้าวครับ ก็เช่นเดิมนะครับ รักกันชอบกันเชียร์กันก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง DevilReview ให้หน่อยแล้วกันครับ แล้วตอนนี้ก็เช่นเดิมนะครับ มีระบบสมาชิกช่องแล้วนะครับ ใครที่พอจะมีกำลังทรัพย์ หรือใครที่อยากจะสนับสนุนก็กดสมัครสมาชิกมาให้กำลังใจกันได้ฮะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมขอตัวไปร้องไห้ก่อนครับ ไม่ไหวแล้ว